สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นเกมทายศิลปิน T-POP ทั้งหมดมี สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน คลิปนี้มี ranking ให้เทียบคะแนนด้วยนะครับ ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง มีสองพยางค์ครับ จากภาพนะครับ ลองเดาดูนะครับว่า สื่อถึงศิลปิน T-POP คนไหน ข้อนี้ตอบ เอ เอ วงบัสนะครับ ข้อที่สอง มีสองพยางค์ครับ ตอบ Atlas ครับ ข้อที่สาม มีสองพยางค์ครับ ตอบ ค็อกเทลครับ ข้อที่สี่ มีสองพยางค์ครับ ตอบ pixxie นะครับ ข้อที่ห้า มีสี่พยางค์ครับ คำตอบก็คือโบกี้ไลออนนะครับ ข้อที่หก มีสามพยางค์ครับ ตอบ ส้มมาลี ข้อที่เจ็ด มีสามพยางค์ครับ ตอบ บัสเซเว่นครับ ข้อที่แปด มีสามพยางค์ครับ คำตอบ Three Man Down ครับ ข้อที่เก้า มีสามพยางค์ครับ ตอบ พลอยชมพู ข้อที่สิบ มีสองพยางค์ครับ ตอบ Proxy ครับ ข้อที่สิบเอ็ด มีสามพยางค์ครับ ตอบ ภูทัชชัย ข้อที่สิบสอง มีสองพยางค์ครับ ตอบ มิลลิครับ ข้อที่สิบสาม มีสองพยางค์ครับ ตอบ ลิปตาครับ ข้อที่สิบสี่ มีสองพยางค์ครับ ตอบ มาร์คคริสจากวงบัสครับ ข้อที่สิบห้า มีสามพยางค์ครับ ตอบ เจฟสเตอร์ ข้อที่สิบหก มีสองพยางค์ครับ ตอบ อารัน จากวงบัสนะครับ ข้อที่สิบเจ็ด มีสามพยางค์ครับ ตอบ ไมยาลาบ ข้อที่สิบแปด มีสองพยางค์ครับ ตอบ อะอาย จาก 4eve ครับ ข้อที่สิบเก้า สามพยางค์ครับ คำตอบก็คือ รัชโย ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ยี่สิบ มีสองพยางค์ครับ ตอบ แว่นใหญ่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด มีสี่พยางค์ครับ ตอบ V Violet ข้อที่ยี่สิบสอง มีสามพยางค์ครับ ตอบ กาวินดี ข้อที่ยี่สิบสาม มีสามพยางค์ครับ ตอบ กัญชาลี ข้อที่ยี่สิบสี่ มีสามพยางค์ครับ ตอบ ลาบานูน ข้อที่ยี่สิบห้า มีสองพยางค์ครับ ตอบ ไทม์ไทย ข้อที่ยี่สิบหก มีสองพยางค์ครับ ตอบ มียู ข้อที่ยี่สิบเจ็ด มีสองพยางค์นะครับ ตอบ แฮนนาจากวง 4eve ข้อที่ยี่สิบแปด มีสามพยางค์นะครับ ตอบ พิมพ์วสุจากวงบัส ข้อที่ ยี่สิบเก้า มีสองพยางค์ครับ ตอบ มาเบล จากวง pixxie ข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ สามสิบ มีสองพยางค์ครับ คำตอบก็คือ คอปเปอร์ จากวงบัสนะครับ ครบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กันกี่คะแนน เทียบคะแนนใน ranking แล้วแชร์ลงในคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ